Premium Beat dot com.
กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานสร้อยเพชรนะครับ หรือเรียกว่าสร้อยขั้วจี้เพชรนะฮะของนี้ขั้วจี้เพชรนี่เป็นสร้อยทองนะฮะ ติดโดยปกติที่ร้านก็จะมีที่เป็นขั้วจี้เพชรเดี่ยวๆอย่างนี้ก็มีนะครับแล้วลูกค้ามีสร้อยอยู่แล้วก็เอามาตัดเชื่อมได้นะซื้อแค่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัดเชื่อมแต่อันนี้ทำเอาไว้สำเร็จรูปเลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะฮะ ก็ตัวทองตัวสร้อยเป็นสี่เสานะฮะเป็นลายสี่เสาตันนะฮะ ตัวขั้วจี้เพชรรวมทั้งตัวนี้ตัวขั้วจี้แล้วก็ตัวด้านบนนะครับที่เป็นป้องรอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบรอบเลย ก็ทั้งหมด เพชรมีน้ำหนักประมาณกะรัตกว่านะครับหนึ่งกะรัตสามสิบเอ็ดสตางค์นะฮะ ตัวน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบหกกรัมก็สองบาทกว่าๆนะครับยาวพอสมควรเส้นนี้ ถ้ามาถ้าไม่ชอบก็ตัดตัดได้นะตัดแล้วก็เชื่อมใหม่ ตามขนาดที่ต้องการนะครับ ก็ไว้ใส่ออกงานนะฮะ ใส่ทุกวันก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ใส่ออกงานจะดีกว่าเพราะใส่ทุกวันเดี๋ยว ตรงขั้วนี้มันจะหลวมเวลาใส่ แขวนอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะหลุดนะฮะ ใส่ออกงานก็จะดีถ้าใส่ทุกวันเน้นให้เป็นเพชรไม่ต้องเยอะกว่านี้ฮะ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ท่านใดสนใจดู งานดูเพลินๆนะครับงานเพชรงานจิวเวลรี่งานกรอบพระนะครับลายลายต่างๆรูปทรงต่างๆได้ฝากผมขอฝาก กดติดตาม ช่องนะครับอยู่ช่องห้างทองเจริญของ YouTube หรือว่าติดตาม แฟนเพจของ Facebook ด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ